สวัสดีครับลูกๆสองทับห้าที่รักทุกคนนะครับ คนไหนไม่รักก็ไม่ต้องรัก วันนี้คุณจะมาสอนเรื่องไตรแอดนะครับ ให้อ่านเป็นสองคำนะครับ แยกออกจากกันตรงนี้
ไทยเอ็ด
อ้าวอ่านตามไตรแอดไตรตรงนี้แปลว่าอะไรครับ
เอ
แปลอะไรอ่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่าไตรสรณะไตรตรงนี้หมายถึงโน้ตสามตัว อยู่ในเวลาเดียวกัน เหมือนกับมีเสียงอยู่สามเสียงเกิดขึ้นพร้อมกัน คนหนึ่งร้องเสียงโด อีกคนหนึ่งร้องเสียงเร อีกคนหนึ่งร้องเสียงมี ร้องพร้อมกันเป็นกี่เสียง ถ้าร้องออกมาสองโน้ตเป็นไตรแอดไหม
ไม่
ถ้าร้องออกมาโน้ตเดียวเป็นไตรแอดไหม
ไม่
ถ้าร้องออกมาห้าโน้ตเป็นไตรแอดไหม
ไม่
ถ้ามันไม่เป็นไตรแอดมันจะเป็นอะไรห้าโน้ต
เป็นเสียง
นี่คำถามข้อคำถามข้อที่หนึ่งกูถามว่าถ้าร้องออกมาห้าเสียงแล้วมันเป็นอะไร
เป็นโน้ตเฉย
one two three เราจะมาเพิ่มคำศัพท์ใหม่ในวงการดนตรี ถ้าสามแปลว่าไตรแอด ถ้าห้าโน้ตเป็นอะไร
ๆปลายแอดหรือเปล่า
one two three
เอฟ
ไฟใช่ไหมไฟแอดใช่ไหม
เอฟคูมัน
เป็นอะไรครับไฟแอดแต่ทีนี้เราไม่เรียกว่าไฟแอดเราเรียกว่า
เอฟ
เราเรียกว่าอะไร
ไ
ใครอ่านคำนี้ออกให้บ้านพร้อมที่สินสองหลัง
โน้ต
มันไม่ใช่ไก่ KFC
คอร์ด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 
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 ทีละคนเอาทีละคนนักเรียนอ่านพร้อมกันแล้วครูงงหูมีอยู่สองหูหูครูเน่าหมดอ่านักเรียนชายคำนี้อ่านว่าอะไรครับลูกเก่ง very good อ่านักเรียนหญิงอ่านว่าอะไรครับ very good ครับอ่านผิดทั้งสองฝั่งเลยครับ
คอร์ดครู
นะ
คอร์ด
ดูคำภาษาไทยนะครับ ตรงนี้แทนด้วยคอควาย
อ่า
แทนด้วยออ่าง
อ่าทอดเองไง
รอเรือการัน
ก็คอร์ดหนูอ่านถูกแล้วอะมันผิด
แล้วก็ อ่านว่า
คอร์ด
อ่านพร้อมกันอ่านว่าคอร์ด
คอร์ด
อ่าโยพวกเราเข้าใจแล้วใช่ไหมนี่คำว่า
คอร์ด
อ่าเดี๋ยวจะลบนะ ทีนี้ฉันจะถามพวกเธอว่าพวกเธอจะอ่านได้ไหม
โอ้ยอย่าลบกันจะไม่หน่อยครับครู
เนาะนักเรียนอย่าพูดภาษาท้องถิ่นนะครับ เดี๋ยวครูจะแค่เรียกพูดด้วยนะครับ
ครูก็เปลี่ยนหน้าใหม่สิ
เขียนหน้าใหม่ทำไมลูก เพราะว่าคุณจะใช้หน้านี้ให้คุ้มค่าที่สุดในโลก
มันลายครู
นักเรียนได้เขียนอันนี้ลงไปในสมุดของเรียนหรือยังครับ
เขียน เขียนแล้วครับ
อ่าบางคนยังไม่เขียนแสดงว่าเดินทางยังไม่ถึงนะครับเราจะไป
เอาเขียนแล้ว เขียนแล้วครับ
โอเค วันนี้ครูจะมีไตรแอดทั้งหมดอยู่สี่ประเภท ฝั่งซ้ายมือนั้นจะเป็นประเภทที่เป็นญาติกัน M ตัวนี้ย่อมาจากคำว่ามี
เมเจอร์
yes นะครับ ตัวนี้ย่อมาจากคำว่าไม่
Minor
อ่าแสดงว่าเคยเจอมาแล้ว
แชมป์ แชมป์
ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า dim
Dim
นี่
Dimmer
อะไร
Dimmer Dimmer
diminish
เฮ้ย dimini
ส่วน A มาจากคำว่า aug อะไร
ออกเตเลีย
augment อะไร aug อะไร
ออปติมัส
ออกเต
augmented นะครับไม่ใช่ augmented โอ้
โฟกัส
ทีนี้คุณมีไตรแอดทั้งหมดอยู่สี่กลุ่ม คุณจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆหนึ่งกลุ่ม major สองกลุ่ม minor สามกลุ่ม diminish และสุดท้ายคือกลุ่ม augmented พวกเราตอนนี้มีทั้งหมดกี่คน
หก
เอา
สิบสอง
เอาแม่สี่ไปหารได้เท่าไหร่
ยี่สิบไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ลงตัวใช่ไหมงั้นเอาอย่างนี้ใครบอกให้ครูเปลี่ยนหน้าใหม่มาเปลี่ยนยังไงวะ
แอบโอ้ย
โอ้นักเรียนต้องสอนครูครูจะสอนนักเรียนไปด้วยกันถึงจะเรียนรู้นะครับ
แลกเปลี่ยนอะไรลูกแลกเปลี่ยน
ทีนี้กลุ่มที่หนึ่ง major นั้น มันจะมีเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ได้แก่เลขอะไรครับ
หนึ่งสามห้า
มันมาจากโน้ตตัวนี้ครับลูก
C to D to E.
โน้ตตัวที่หนึ่งคือตัวไหนครับผมชี้เลขชี้เลขชี้
สี่
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่สี่
อ๋อตัวหนึ่งไหนตัวที่สามตัวไหน
สี่
โอ้แล้วตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่
สอง
เราไม่ใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไปตัวตัวที่
ห้า
แสดงว่าคำตอบข้อนี้ โน้ตที่อยู่ใน major ควรจะเป็นโน้ตตัวอะไรบ้าง
C E G
อ่า ต่อไปถ้ามันเป็น minor มันต่างกันตรงไหนเอาตอบ
ก็บอกกูก็กดยางลบก่อน
ต่าง ไหนอยู่ตรงไหนลูก
นั่นดาบขาว
โอ้อยู่ตรงนี้บ่ลูกโอ้
เออ
นักเรียนก็สลาดดีนะเหมือนกันนะเนี่ยนักเรียนก็มีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละ
อ้าว
กูเปลี่ยนสีหน่อยแนมไม่เห็น
ต่อไปถ้ามันเป็น
กู เปลี่ยนสีปากกาใหม่มันแนมบ่เห็น
หนูจะเอาสีอะไรลูก
เอาสีแดง
สีแดง แดง
โอเค
สีแดง
ทุกคนตอบว่าเป็นสีแดงใช่ไหมครับ
แดง
นี่คือสีแดงนะครับ เอ้าถ้าครูทำถูกนักเรียนจะท่วงครูไหม
ไม่
เออถ้าครูทำถูกนักเรียนจะไม่ท่วงแต่นั้นนี่คือสีแดง ครับผมก็สีแดง เอาไป มันเป็นไม้อะไรครับเนี่ย ไม้อะไร
ไม่เนอ
Minor มันมีอะไรที่ต่างจาก major มันมีอะไรอยู่ตรงนี้
แปดเอาไม่ใช่
แต่
มีแบบมีแบบรับสร้างเลย
ช้า
ดี
มีเครื่องหมายแบบแสดงว่าโน้ตตัวนี้ต้องเป็นเสียงอะไร
เสียงตาม
เสียง
เสียงตาม
E อะไร E อะไร
ลดลงขึ้นเสียง
E อะไรเนี่ย E แล้วก็ E flat เออนี่ flat นี่แฟลตตรงนี้จะบ้าตาย ต่อไปครูก็จะเอาตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เช่น เมื่อกี้มันเป็นอะไรครับ ต่อไปมันเป็นอะไรต่อไป D อะไรครับ D D คืออะไร
ดีเนอร์
D มีอะไรครับ
ดิมิเนต เดี๋ยวดิมินิสบ่
Diminished
ดิมิเนต
Diminished มันมีอะไรเพิ่มเข้ามา
มี
มีอะไรตรงนี้อยู่
สับแฟน
แฟดอยู่ตรงนี้อีก แสดงว่าโน้ตตรงนี้ก็ต้องใส่
จีแฟน
อ้าวใส่แฟดแสดงว่า diminished จะต้องมีโน้ตอะไรติดแฟด
อี
โน้ตห้า
โอเค อันสุดท้ายอะไรอันสุดท้ายคืออะไร
ไม่รู้ ออกกัน
ออสเตรเลีย
ออก
อ่า oct oct มันต่างจากเพื่อนยังไง oct มันต่างกับเพื่อนไง
เขียนไม่เหมือนกัน
มันมีอะไรอยู่ตรงนี้
ขีดขีด
อะไรครับ
มีดอกจัน
ช้า
ครับ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม
ตรงนี้ต้องเป็นเสียงอะไร
เสียงเอ็กโอเอ็กโอ
ฉาบ
G อะไร G อะไร G sharp ตรงนี้ต้องเป็น G sharp ถึงจะเป็นอะไร
มันจะเป็นออฟ
เป็น
อ่าถึงจะเป็นออกอ่าจบการบรรเลงได้แค่นี้นะครับเออ
เย้